ดาวเสาร์ยักษ์ใหญ่แก๊สที่ยืนหยัดอยู่ในระบบสุริยะอย่างสง่างาม หากพูดถึงดาวเคราะห์ที่ใครเห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกทึ่งที่สุด ชื่อของดาวเสาร์มักจะถูกพูดถึงก่อนใคร เพราะสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากดาวเคราะห์ดวงอื่น ไม่ใช่แค่ขนาดหรือสีสันของมัน แต่คือวงแหวนที่โอบรอบมันอย่างสมบูรณ์ ราวกับเครื่องประดับแห่งจักรวาล แต่คุณรู้ไหม วงแหวนที่งดงามนั้นจริงๆ แล้วมันเปราะบางเหลือเกิน และอาจไม่ได้อยู่กับดาวเสาร์ตลอดไป ย้อนกลับไปในยุคที่ระบบสุริยะเพิ่งถือกำเนิด ฝุ่นและหินที่ลอยกระจายเต็มอวกาศ เริ่มรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ รวมทั้งดาวเสาร์ที่เกิดจากก๊าซไฮโดรเจน และฮีเลียมขนาดมหึมา แรงโน้มถ่วงของมันรุนแรงมาก จนสามารถดึงทุกสิ่งรอบข้างเข้ามาไว้ในวงโคจร แต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะเข้าไปรวมกับมันได้ บางสิ่งบางอย่างเข้าใกล้เกินไป จนแรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์ฉีกมันออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย นั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ต่อมาจะกลายเป็นวงแหวน นักวิทยาศาสตร์เรียกขอบเขตที่วัตถุเริ่มถูกแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ฉีกออกว่า ขอบโรช หรือ Roche Limit หากดวงจันทร์หรือดาวเคราะห์น้อยดวงใดเผลอเข้าใกล้ดาวเสาร์เกินไป มันจะไม่รอดพ้น ถูกฉีกจนแตกกระจายเป็นเศษน้ำแข็งและหิน และเศษเหล่านั้น กลายเป็นวงแหวนที่เรามองเห็นในวันนี้ แต่ไม่ใช่เพียงการฉีกขาดเท่านั้นที่ทำให้เกิดวงแหวน มีอีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่า วงแหวนอาจเกิดจากดวงจันทร์ที่ตายไปแล้ว ดวงจันทร์ที่เคยโคจรรอบดาวเสาร์ถูกแรงโน้มถ่วง และแรงกระแทกจากอุกกาบาตทำลาย กลายเป็นฝุ่นและเศษน้ำแข็งนับล้านชิ้น ลอยรวมตัวกันเป็นแถบ บางส่วนถูกผลักออกไป บางส่วนถูกแรงดึงดูดให้คงอยู่รอบดาวเสาร์ และนั่นคือจุดที่ความงดงามและความโศกเศร้าเกิดขึ้นพร้อมกัน เพราะวงแหวนของดาวเสาร์คือสุสานของอดีต เป็นเศษซากของสิ่งที่เคยมีชีวิตทางดาราศาสตร์อยู่จริง หากเรามองจากกล้องโทรทัศน์ วงแหวนที่ดูเหมือนบางๆนั้น จริงๆ แล้วมีความกว้างถึงเกือบ สามแสน กิโลเมตร แต่ความหนาเพียงไม่กี่สิบเมตรเท่านั้น เรียกได้ว่าถ้าคุณย่อดาวเสาร์ให้เท่าขนาดลูกฟุตบอล วงแหวนจะบางกว่ากระดาษเสียอีก และแม้ว่ามันจะดูเป็นของแข็ง แต่ในความเป็นจริง วงแหวนของดาวเสาร์คือทะเลของเศษน้ำแข็งและหิน ที่แต่ละชิ้นโคจรด้วยความเร็วสูง บางชิ้นเล็กเท่าฝุ่น บางชิ้นใหญ่เท่าภูเขา ทั้งหมดเคลื่อนที่พร้อมกัน ราวกับวงออเคสตราที่เล่นดนตรีจากแรงโน้มถ่วง เมื่อยานสำรวจเช่นคาซินีเดินทางไปถึงดาวเสาร์ มนุษย์ก็ได้เห็นภาพที่ทำให้โลกรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในงานศิลปะของจักรวาล คาซินีเผยให้เห็นว่าวงแหวนของดาวเสาร์ไม่ได้มีแค่หนึ่งวง แต่มันมีมากถึง เจ็ด วงหลัก และอีกหลายพันวงย่อย เรียงตัวซ้อนกันด้วยความแม่นยำจนเกือบสมบูรณ์แบบ แต่เบื้องหลังความสมบูรณ์แบบนั้นคือความไม่มั่นคง วงแหวนเหล่านี้กำลังสูญหายไปช้าๆ วงแหวนของดาวเสาร์ไม่ได้อยู่คงที่ตลอดกาล ในแต่ละปีมันสูญเสียน้ำแข็งไปในอัตราที่น่าตกใจ นักวิทยาศาสตร์คาดว่าวงแหวนทั้งหมดอาจหายไปในอีกไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านปี และเมื่อวันนั้นมาถึง ดาวเสาร์จะกลายเป็นดาวยักษ์ที่ไร้เครื่องประดับ เหลือเพียงตำนานของสิ่งที่เคยงดงามที่สุดในระบบสุริยะ แต่คำถามคือ ทำไมมันถึงยังคงอยู่มาจนถึงวันนี้ และเพราะเหตุใดมันถึงไม่แตกสลายไปตั้งแต่แรก หากเราขยายสายตาลงไปในแต่ละวงของมัน เราจะเห็นว่ามีดวงจันทร์เล็กๆ มากมายซ่อนตัวอยู่ในนั้น นักดาราศาสตร์เรียกสิ่งเหล่านี้ว่า Shepherd Moons หรือดวงจันทร์ผู้เลี้ยงฝูง หน้าที่ของพวกมันคือควบคุมวงแหวนไม่ให้กระจัดกระจาย แรงโน้มถ่วงของแต่ละดวงทำให้อนุภาคน้ำแข็งในวงแหวน รักษาตำแหน่งของมันไว้ ราวกับฝูงแกะที่ไม่หลงทาง มันคือการเต้นรำอันละเอียดอ่อน ระหว่างแรงดึงและแรงผลัก ระหว่างความโกลาหลกับความสมดุล หากไม่มีดวงจันทร์เหล่านี้ วงแหวนของดาวเสาร์คงกระจายหายไปนานแล้ว แต่แรงโน้มถ่วงไม่เพียงแต่รักษารูปทรงของวงแหวน มันยังสร้างเสียง ในปี สองพันสิบเจ็ด คาสซินีตรวจพบคลื่นแม่เหล็กที่เดินทางผ่านอนุภาคน้ำแข็ง และเมื่อแปลงข้อมูลเหล่านั้นออกมา มันให้เสียงที่ฟังดูเหมือนการสั่นสะเทือนจากท้องฟ้า ราวกับดาวเสาร์กำลังร้องเพลงผ่านวงแหวนของมัน นักฟิสิกส์บางคนเปรียบเทียบปรากฏการณ์นี้ว่า วงแหวนของดาวเสาร์ทำหน้าที่เหมือนเครื่องดนตรีของจักรวาล แรงดึงดูดของดาวเสาร์เหมือนมือของนักดนตรีที่ดีดสายของวงแหวนให้สั่นเป็นเสียง และดวงจันทร์เล็กๆ เหล่านั้นคือโน้ตที่คอยควบคุมจังหวะ แต่วงแหวนนี้ไม่ได้มีอยู่เพียงเพราะความงามหรือเสียงดนตรี มันยังบอกเล่าเรื่องราวของเวลา เพราะวงแหวนของดาวเสาร์เปรียบเหมือนนาฬิกาโบราณของจักรวาล เศษน้ำแข็งที่อยู่ใกล้ดาวเสาร์มากที่สุด จะโคจรเร็วกว่าเศษที่อยู่ไกลออกไป จังหวะนี้สร้างลวดลายแปลกตาที่เปลี่ยนแปลงไปช้าๆ จนเราแทบไม่รู้สึก และทุกครั้งที่ดาวเสาร์หมุนรอบตัวเอง มันก็จะลากเอาความฝันของน้ำแข็งเหล่านั้นให้หมุนตาม สร้างลวดลายใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา แต่นักวิทยาศาสตร์ก็พบสิ่งหนึ่งที่น่าตกใจ คือวงแหวนของดาวเสาร์อายุน้อยกว่าที่คิด จากข้อมูลของคาสซินีพบว่าวงแหวนอาจมีอายุแค่ไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านปี ซึ่งหมายความว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกับดาวเสาร์ตั้งแต่แรกเริ่ม เมื่อเปรียบเทียบกับอายุของดาวเสาร์ที่มีมากกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านปี วงแหวนนี้แทบจะเป็นเด็กน้อยของจักรวาล ดังนั้น อะไรคือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ที่สามารถสร้างสิ่งงดงามขนาดนี้ขึ้นมาได้ มีทฤษฎีหนึ่งบอกว่า อาจมีดวงจันทร์ดวงใหญ่ถูกแรงดึงของดาวเสาร์ฉีกทำลาย หลังจากมันโคจรเข้าใกล้เกินขอบโรช และเศษของมันก็ก่อตัวขึ้นใหม่เป็นวงแหวน หรืออีกความเป็นไปได้หนึ่ง คือการชนกันระหว่างดวงจันทร์สองดวงของดาวเสาร์เอง แรงกระแทกมหาศาลอาจทำให้น้ำแข็งระเหย แล้วตกลงสู่แรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์กลายเป็นแถบวงแหวนใหม่ที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้ วงแหวนจึงไม่ใช่เพียงสิ่งประดับของดาวเสาร์แต่มันคือบันทึกของหายนะที่แช่แข็งไว้ในรูปของความงาม นักดาราศาสตร์พบว่าในแต่ละวันอนุภาคน้ำแข็งจากวงแหวนกำลังตกลงสู่ชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์เหมือนสายฝนแห่งจักรวาล เรียกว่าริงเรน ฝนจากวงแหวน ฝนนี้ไม่ได้ทำให้ดาวเสาร์สวยขึ้น แต่มันคือสัญญาณของการสลาย แรงแม่เหล็กของดาวเสาร์ดึงเอาอนุภาคเล็กๆ ให้ตกลงไป และเมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี วงแหวนจะค่อยๆหายไปจากสายตา เรากำลังอยู่ในยุคที่โชคดีที่สุดยุคหนึ่งของมนุษยชาติ เพราะอีกเพียงไม่กี่ร้อยล้านปี อาจไม่มีใครในระบบสุริยะนี้เห็นดาวเสาร์ที่มีวงแหวนอีกแล้ว แต่นั่นก็ทำให้เรารู้ว่า จักรวาลไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว ทุกความงามล้วนเกิดจากความเปลี่ยนแปลง และทุกการสิ้นสุดคือการเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ บางทีในอนาคตอีกไกลโพ้น ดาวเสาร์อาจได้วงแหวนใหม่ จากการชนกันของดวงจันทร์อีกดวงหนึ่ง หรือเศษวัตถุใหม่ที่หลงเข้ามาในแรงโน้มถ่วงของมัน วงจรแห่งการเกิดและดับจะหมุนต่อไป ราวกับไม่มีวันจบสิ้น และเมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในคืนนี้ ลองจินตนาการดูเถอะว่า วงแหวนที่เรามองเห็นอาจไม่ใช่เพียงหินและน้ำแข็ง แต่มันคือเรื่องราวของเวลาของแรงโน้มถ่วงที่ไม่เคยหยุดทำงาน และของความงามที่กำลังหายไปอย่างช้าๆ ความงามที่เตือนเราว่า แม้แต่สิ่งที่งดงามที่สุดในจักรวาลก็มีวันจางหาย